สวัสดีค่ะ พบกับบัวชมพูในรายการครัวบัวโบค่ะ วันนี้ที่บ้านบัวชมพูมีผลไม้เยอะแยะเลย ผลไม้ที่ที่มีก็คือมะม่วง แล้วก็สตรอเบอรี่ของโปรดบัวชมพู แล้วก็กีวีค่ะ
น้องบัวชมพูจะเอามาทำขนมอะไรให้เพื่อนๆดูกันคะ
ก็จะเป็นทาร์ตผลไม้ค่ะ
ทาร์ตผลไม้เหรอคะ โอ้ น่าทานจังเลย
เดี๋ยวขอไปเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนแรกที่เราจะทำก็คือถ้วยค่ะ
ตัวถ้วยทาร์ตใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราก็จะละลายน้ำตาล เกลือแล้วก็ไข่แดงนะคะ แล้วเราจะละลายในน้ำเย็นค่ะ
น้ำเย็นจัดของเราใช่ไหมคะ
ค่ะ น้ำเย็นจัด
ลงมือเลย
เทนี่ก่อนแล้วกันโอ้
อืม
ได้ยินเสียงชัดมากเลยทุกคน ต่อไปก็เทไปเรื่อยๆมีน้ำตาล
ไปเรื่อยๆ
แล้วก็เทเกลือ ส่วนสุดท้ายที่ยากที่สุด
อ่า เราจะช้อนเฉพาะไข่แดงออกมานะคะ ค่อยๆช้อนเนาะ เอาแต่ไข่แดงนะ
โอ้ยแม่จ๋ามันเริ่ม มัน
โยกไปเลยลูกโยกไปเลย อ่า นั่นแหละ อ่า
แล้วเราเหลือไข่ขาวแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะ
เก็บไว้ เอาไว้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ทำเค้กค่ะ
ทำเค้ก ทำอาหารได้ไหม
ได้
ทำได้เนาะ อ่ะ
คนเลย
คนเลย คนให้มันเป็นยังไงคะ
ละลายค่ะ
ให้มันละลาย
ผสมกัน
เดี๋ยวละลายแล้วให้ทุกคนดูด้วยนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะเอาแป้งทั้งสองอันนี้มาร่อนรวมกันนะคะ โอเค เดี๋ยวพอเราตัวเอง ก็มันหอมมากเลย เดี๋ยวเราจะร่อนกันเลยนะคะ อืม ต่อไปเราจะตักเนยเป็นชิ้นๆใส่ในลงกระมังนะคะ
ใส่ลงไปบนแป้งเลยใช่ไหมคะ
นี่เลย ใช่ใส่ลงกระมังที่มีแป้งอยู่
อ่าใส่ลงไปเลย
เราจะใช้พายผสมเนยกับแป้งให้เป็นเม็ดๆร่วนๆนะคะ อือหือ พอพอสับเลยให้มันเป็นเม็ดร่วนๆอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
นะ
นะ
อะไรนะ
เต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 
เออ
ตึงตึง เหมือนเหมือน
อ่าคนให้เข้ากัน
เหมือน เหมือนเล่นเหมือนเล่นใช้มือนวดเพื่อให้มันรวมกันเป็นก้อนนะคะ เอื้อ
โอ้โหขนาดนั้น สองมือเลยช่วยกัน
ไม่รู้จับแล้วมันรู้สึกยังไงไม่รู้
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกเหมือนจับอะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่าง
แบบเป็นก้อนแบบนี้แล้ว แล้วเราทำไงต่อคะ
เราก็จะเอาน้องใส่ในถุงซิปนะคะ
เอาน้องแป้งใส่ลงไปในถุงซิป เอาเลยจัดการเลย
เราจะใส่แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะ
หายเป็นเวลา
สิบห้านาท
สิบีห้านาที ให้น้องผ่อนคลายนะคะ
หลังจากที่เราพักน้องแป้งไว้ในตู้เย็นแล้วตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ยังอยู่นี่ค่ะ
ใช่
เราต้องหาเนยขาวนะ
เราต้องทาเนยขาวนะคะ ถ้วย
สำหรับป้าไงแบบว่า
อันนี้
เราจะเนื้อเลยนะ
น้องบัวโรยแป้งทำไมคะ
โรยแป้งเพื่อมันไม่ให้ติด ที่รีด
อ๋อ ไม่ให้มันติดไม้ติดแผ่นใช่ไหมคะ
ไม่กล้าออก พอรีดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเอาอันนี้มา กดแล้วก็จะมาใส่ตรงนี้นะคะ
อ่า
สำหรับคนที่
กดแล้วก็หมุนหมุนนิดนึง อ่า ได้หนึ่งอันหน้าตาแบบนี้
นี่ค่ะ
โอ้ ระวังด้วยนะคะ
เอาวางตรงนี้ใช่ไหม ยังไงอ่ะเนี่ยเหรอ
ใช
นี่เหรอ่
อันนี้คือเราทา
ทาก่อน
นะคะ อ่าทา
ทาก่อน
ทา อ่ะ
<laughs> ตอนนี้เราก็ทำให้มันเป็นวงกลมแล้วก็ความเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะพักน้องยี่สิบนาทีแล้วค่อยเข้าเตาอบ
ส่วนผสมสำหรับทำคัสตาร์ดครีมมีอะไรบ้างคะ
ต่อไปเราจะเอานมกับน้ำมาผสมกันให้มันร้อนนะคะ
ต้มให้มันเดือดให้มันร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ มันปุดๆ
อ่า ไฟแรงไฟกลางไฟอ่อนคะ
ไฟกลาง
ไฟกลาง
ถ้าจะแรงเดี๋ยวมันตุ้มโมนะคะ
ๆ แรงเกินไปเดี๋ยวนมมันจะไหม้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะ เติมเลยค่ะ
เติมก่อนเดี๋ยวค่อยกด โตแล้วต้องใช้เป็น
อืม เติมของไปก่อนเนาะ แล้วค่อยเปิดไฟ
อย่าง
จ้ะ
ตอนนี้เราก็กำลัง รอนมเดือดก่อนนะคะ เราก็จะมาทำอีกอีกส่วนหนึ่งนะคะ
อ่า
เราก็ต้องใช้น้ำตาลนะคะ
จ้า
น้ำตาลทรายค่ะ
ใส่น้ำตาลลงไปในกะละมัง
นี่มันชอบติดมาก ต่อไปก็แป้งข้าวโพดนะคะ
แป้งข้าวโพดใส่ลงไปเลย
แป้งข้าวโพดนี่มาใส่
เคาะๆหน่อย
กับป๊อปคอร์นก็ได้อะไรไม่รู้
อ่า
เค้ก เค้กป๊อปคอร์นเหรอ แล้วก็ผงวานิลาค่ะ แล้วก
จะได้หอมๆใช่ไหมคะ
็ คนต่อ
คนให้เข้ากัน เก่งมากค่ะ
คนให้เข้ากันก่อนนะคะ
คนของแห้งให้เข้ากันด
แล้วค่อยเติมไข่แดงสองฟองแล้วก็วิปปิ้งครีม
ี จ้า เทลงไปเลย
ก็ออกมาเหมือนตูดเลย นี่ ราดน้องเคลือบน้องด้วย
น้องออกหมด
คนให้มันเข้ากันค่ะ
เข้ากันแล้วก็เนียนดีใช่ไหม
หอมจังเลย
หอมไหม
หอมมานี่ค่ะ ไม่ได้หอมนี้
อืม
หันหน้าไปดูซิว่ามันเดือดเลย
อ่ะคนค่ะ คนเลยค่ะ คนเลย คนเลยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนนะคะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาที่เราผสมกันทั้งหมดนะคะ มาใส่ในนี้แล้วเราก็จะ กรองนะคะ
กรอง
กรองหน่อย
เพื่อให้มันเนียนนะคะ
เออ
จากนั้นเราก็กวนต่อนะคะ อ่ะ จับด้ามไว้ พอไส้ตัวคัสตาร์ดครีมเนี่ยมันเริ่มข้น เราจะต้องคนเร็วๆถี่ๆนะคะ เพื่อให้ ไส้เนี่ยมันไม่จับเป็นก้อน เวลามันสุกเนี่ยมันจะเป็นก้อนใช่ไหมคะ
อืม
แต่ถ้าเรารีบๆคนเนี่ย
ใช่
เห็นไหมว่ามันจะมีความเนียนความข้นนะคะ ลักษณะแบบนี้ แล้วอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ใส่เนยให้เลย
เออ
นะใส่เนยลงไปแล้ว ระหว่างที่ไส้มันยังร้อนอยู่นะ เดี๋ยวให้บัวชมพูคนจนเนยมันละลายเข้ากันดีนะคะ ตอนนี้เราปิดไฟแล้ว
นะอบทาร์ตเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมานำ ช็อกโกแลตที่เราละลายแล้วมาทาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงมือทำกันเลยค่ะ
ทาช็อกโกแลตเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราทำไงต่อคะ
เราก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นค่ะ
เอาไปใส่ตู้เย็นเหรอคะ แช่เย็นเป็นเวลากี่นาทีคะ
สิบนาทีค่ะ
สิบนาทีให้ช็อกโกแลตเซตตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ใครเผลอแช่ช่องฟรีซก็แค่นี้แค่ห้านาทีก็พอแล้ว
อ๋อ ถ้าแช่ช่องฟรีซแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ห้านาทีเนาะ
อืม
สามถึงห้านาทีแล้วก็เอาออกมาแล้วก็มาตกแต่งต่อได้เลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เรามาตีวิปปิ้งครีมหน่อยเนี่ยขอดูหน่อยได้ไหมคะ หน้าตาเป็นยังไง
ตอนนี้ไม่ได้ตีเลย
ยังไม่ได้ตีเป็นยังไงคะยังเป็นเหลวๆอยู่อ่ะ
ก็เร็วเหลวๆใน
เดี๋ยวเราตีให้มันเป็นลักษณะยังไงคะ
อ่อนๆไม่ต้องแข็งนะ
เออเป็นครีมอ่อนๆนะคะ
เราไม่ได้แต่งเค้ก
แล้ว ตีเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรอะคะ
ก็จะเอามันผสมกับ อันนี้ค่ะ
อ๋อ คัสตาร์ดได้เลยค่ะ เอาลงมือเลย
ตักไปเลย
เลย ใส่ไปสักครึ่งนึงก่อนนะคะ
ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่ เท่าไหร่นี่
อ่า วักลงไปเลย
แค่แค่นี้ก่อน
อืมอ่ะ
แล้วก็ เอานี่วางไว้ที่เดิมแล้วก็คน
ใช่ แล้วก็ อ่า หลังจากที่คนเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย สีดูอ่อนลง เดี๋ยวเราจะเอาครีมที่เราผสมไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยค่ะ แล้วเราก็จะเอาตัว นี่ สเปตูล่าอันเล็กๆนะคะ ปาดข้างหน้าให้เรียบตรงค่ะ อ่ะ เดี๋ยวน้องบัวช่วยหยอดนะคะ เอาช้อนสองคันช่วยกัน ดันคัสตาร์ดลงไปข้างล่างนะคะ อ่ะ
แล้วก็อยากกิน
เห็นแล้วก็อยากกินใจเย็นๆนะคะ อย่าให้เลอะข้างนอกนะ เออ
อยากกินจริงๆ
เสร็จแล้วนะคะ ปาดหน้าครีมเรียบเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลไม้เราพร้อมแล้วนี่
ใช
่
เดี๋ยวย้ำอีกทีนะ เราจะมีสตรอเบอรี่ มีกีวี
ค่ะ ใช
แล้วก็
่
มี
มะม่วง
มะม่วง
มะม่วงนี่เป็นมะม่วง
เหมือน
มะม่วงสุก มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ
ใช่ ใครดู ไม่ใช่ว่าให้ดูอย่างเดียวนะ ต้องทำด้วย
อ๋อ ต้องทำด้วยเหรอคะ
ไม่
จากผลไม้ที่มีอยู่ที่บ้าน
ใช่
เราก็เอามาทำเป็น ขนมหวานนะคะ แช่เย็นแล้วก็เอาไว้ทานที่บ้านทั้งครอบครัวได้นะคะ หรือว่ามีงานวันเกิด งานปาร์ตี้ พอเราทาเคลือบมันก็จะ มีความเงานะคะ เล่นแสง ทำให้เกิดประกาย น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่อย่าลืมว่าถ้าบ้านใครไม่หาไม่ได้จริงๆ หรือว่าไม่มีจริงๆ แล้วจะทำทานกันแล้วก็ไม่ต้องทาก็ได้นะคะ
ใช่ ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติเถอะ
อ่า มันเป็นแค่ส่วนเคลือบเฉยๆ เพื่อความสวยงามอะค่ะนะคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว อ่าไหนลองหยิบ
เนาะตรงนี้ลืม
หยิบขึ้นมาให้เพื่อนๆดูหน่อยนะคะ
กลัวหล่นมากเลย
ปึ๊บ ว้าว เวลาอยู่ด้วยกันเป็นไงคะ
ก็จะดูสีสันฉูดฉาดมากเลย
ดูดีมาก โอเค
สำหรับวันนี้ที่น้องบัวทำทาร์ตผลไม้ ถ้าทุกคนชอบก็หวังว่าทุกคนจะทำตามนะคะ ทุกคนอย่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้บัวชมพูและครัวบัวโบด้วยนะคะ อย่าลืมติดตาม ครัวบัวโบ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย